ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับกรอบรูปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆดีใจมากครับ โอเคครับ ไม่เมื่อกี้พอดีเมื่อกี้พี่ฝนโทรมาครับ ต้องขออภัยด้วยครับเดี๋ยวอันนี้โทรกลับนะครับพี่ฝนอันนี้ขอโทษนะครับ ขอเวลาไลฟ์เคลียร์ของขวัญแป๊บนึง ไหนๆก็ได้ไลฟ์ละนี่ก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญนะครับเป็นน้อง My Melody นะครับ นี่น่ารักมากอันนี้ก็น่ารักมากเหมือนกัน เป็น นี่น่าจะเป็นรุ่นปลูกเสกแล้วครับก็ รู้เลยว่าเป็นรุ่นลึกรุ่น limited นี่ครับ น่าจะโหฟอร์มที่ไหนไม่รู้แหละแบบว่าแต่เป็นถึงแบบภาษาดอลลาร์น่าจะเป็น Japan ผมไม่แน่ใจแต่ถือว่าน้องมาไกลก็ขอบคุณมากครับนี่ปีลึก องค์นี้คือ น่าจะทำให้เฮงรุ่นนี้น่าจะทำให้เฮง เพราะว่าน้องมีทองขอบคุณนะครับอันนี้อาจจะออกไปข้างนอกได้อาจจะเห็นน้องบ้างบางครั้งบางคราวนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากจริงครับ เรามาชิ้นใหญ่กันบ้างไหมครับเรามาชิ้นใหญ่กันบ้าง โอ้มันหยิบได้ชิ้นเล็กก่อน อันนี้ก็เป็นกิ๊บผมนะครับกิ๊บผม มันมีแม่เหล็กด้วยเหรอ แต่เราจะดีไซน์ เป็นแบบว่าเราเป็นผู้ชายแบดแบดเนี่ยเราก็จะแบบ อ่ะ เท่ไหมล่ะ ก็ไม่แย่แต่แค่อาจจะเจ็บหูนิดนึง ก็ไม่แย่ไม่แย่ ก็เด่นเลยอ่ะรุ่นเนี้ย ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับช่วงนี้ผม เริ่มเบื่อไอ้เป็นห่วงห่วงแล้วด้วย ขอบคุณที่แบบหนีบหูใหม่ด้วยครับก็ขอบคุณจริงครับ น่ารักมากน่ารักมาก จะพยายามใส่ออกไปข้างนอกให้ได้แล้วกันครับ ขอบคุณจริงครับ แต่มันน่าจะใช้งานได้หลายแบบอันนี้มันได้แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้เราสามารถมา มา mix and match ได้นะ เดี๋ยวเราจะทำเหมือนแบบว่าติดเหมือนไมโครโฟนหรือแบบพกน้องมาคอยเที่ยวถ้าสมมติว่าอยากเหมือนมีน้องคอยอยู่ข้างๆ ก็จะอะไรประมาณนี้ เหมือนเราไม่ได้มาตัวคนเดียวเหมือนเราแบบ มีเพื่อนมาด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอ่ะนี่ match นะ เห็น detail ตรงนี้ไหมครับมันก็คือยื่นออกมาเพื่อให้ความแบบ แฟชั่นอ่ะ คุณคิดเก่งจัง ว่ะผมไปต้องหาหน้าต้องมาละอะไรแบบนี้ ต่างหูใหม่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขออนุญาตถอดนะครับเพราะอีกนิดนึงน่าจะหูแดง ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ไปใช้นะครับขอบคุณมากครับ อันต่อไปนะครับ เราเริ่มของใหญ่กันจริงละของใหญ่จริงๆ แต่ติดไม่เอามันคาใจอันนี้เป็นน่าจะเป็นหมวกนะครับเป็นหมวก เอมิส ใช่ไหมผมอ่านถูกไหม ก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวยังไม่อยากแกะแล้วกันกลัวน้องเปื้อนนะครับเดี๋ยวจะไว้ใส่ถ้าว่างๆขอบคุณมากครับ เอามาที่กล่องใหญ่จริงๆดีกว่าผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นอุ๊ย หลอนนะอะไรมานวดข้างหลังเนี่ยผมน่ากลัวนะครับนี่ผมรู้สึกว่าผม ตื่นเต้นกับชิ้นนี้นะครับ ทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหม สิ่งที่นันนี่อยากได้นะครับก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับก็จะมี หลักๆคือ My Melody นะครับแล้วก็มีคุโรมิ แล้วก็มีคิตตี้นะครับ ก็ อะไรก็ได้นะครับที่ไม่เอา Secret นะครับ คือถ้าน้อง Secret ออกกลัวมันไม่มี My Melody หรือ Kitty มีจดหมายข้างหลังไหม อย่าง ขออนุญาตแกะนะครับ <laughs> แย่ละ แย่ละ เราไม่มีอุปกรณ์ในการ ถ้าผมจะขออนุญาตลุกไปหยิบกรรไกรแป๊บนึงได้ไหมครับ ใครบอกเคลูมะอะไร ไม่ได้นะ ห้ามเรียกน้องผิด ผมทำได้นะครับไม่ต้องละ ตื่นเต้นนะ ไลฟ์มันอาจจะช้านิดนึงนะครับ ฮึบ อยากได้เสื้อฮันน่าโอ้ตายแล้ว อันนี้กันแป๊บนึงนะครับก่อนจะแกะมันแกะยากเดี๋ยวนี้ขออนุญาตแวะพูดถึงเสื้อฮันน่าก่อนแล้วกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นคอลเลคชัน Flower นะครับก็ซึ่ง ได้หมดไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การ support ในนี้นะครับก็ ลดราคามาเป็นปีนะก็กว่าจะหมดนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงซึ่งตอนนี้อันนี้ก็ ออกคอใหม่แล้วนะครับ นี่ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ ใช่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันก็จะพยายามให้ไวที่สุดนะครับก็ เร็วๆนี้แล้วกัน coming soon อันนี้ออกแบบเรียบร้อยแล้วมี ไอเทมบางอย่างด้วยไม่บอก ออกแบบเองเลยนะ เก่งไหม เก่งครับขอบคุณครับ ใครมีอะไรอยากถามไหมครับเดี๋ยวนี้ จะตอบ แกะยากมากครับ ขอให้ได้มาเมเถอะครับ อีกนิดนึงเดี๋ยวนี้ก็จะต้องไปแล้วนะครับ ขอโทษที่ใช้เวลานานนะครับ เฮ้ยจดหมายดำ แป๊บนึงนะ กลัวน้องเจ็บอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆก่อน ไม่เป็นไร โอ้ยผมโอเค อย่างน้อยก็ได้ คุโรมิ นี่ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากถึงจะไม่ได้ไมเมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าได้คุโรมิก็น่ารักแหละดีใจดีใจก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากได้ครับ แต่ว่า ก็อยากได้ครับอยากได้คุโรมิเหมือนกันก็ขอบคุณครับ แต่ผมเคย อยากได้ไมเมครับแต่ก็อยากได้คุโรมิครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ให้ ของขวัญอันสำคัญอันนี้มาขอบคุณมากครับ อันนี้ดีใจนะอันนี้ดีใจ เฮ้ย อันนี้ดีใจจริงๆขอโทษไม่ใช่ส่ายหัวแบบนั้นนะไม่ใช่นะ คือดีใจจริงๆอันนี้อยากบอกให้รู้ว่าดีใจจริงแต่ อาการหรือสีหน้ามันอาจจะแบบดูเหมือนไม่ดีใจแต่ว่าดีใจจริงอันนี้ดีใจจริงอย่าเข้าใจผิดนะครับอันนี้ชอบมากขอบคุณนะครับขอบคุณมาก เดี๋ยวจะเอาน้องไปหาที่ตั้งให้ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บน้องก่อนนะเดี๋ยวน้องเปื้อน เก็บแล้วเก็บแล้ว อันนี้เป็นอึ๊บอ่ะ อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารักนี่นะครับเป็น3ตัวเลยนี่ก็น่ารักนี่ก็เดี๋ยวอาจจะมาไว้นั่งกอดที่โซฟาเวลาที่เผลอหลับตรงโซฟาอะไรเงี้ยนะครับขอบคุณนะครับ ปลาโลมาของขวัญ แต่ตอนนั้นก็4 ทุ่มนะ4 ทุ่มมันจะได้ปลาโลมาหรือเปล่าเอาจริงหรือว่าเขาเปิดให้ขายปลาโลมาตอน4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 40กว่าผมจำได้เลย แน่ๆเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณปลาโลมาแต่ว่าแบบ เก็บน้องไว้บ้างก็ได้แบบ ให้ แบบไม่ต้องให้น้องบ่อยก็ได้ผมรู้ว่าบางทีมันใช้เงินนะครับผมเกรงใจมาก อ้าวแต่ว่าผม นานิสกายนะครับมีแฟนคอนแล้วนะครับนานิสกายมีแฟนคอนแล้วนะครับชื่อว่า Phenomenal นะครับก็แฟนคอนนานิสกายครั้งแรกนะครับถ้าใครยังไม่เคยไปดูนะครับก็ อันนี้อยากเชิญชวนให้ทุกคนไปดูนะครับในวันที่15 กุมภาพันธ์นี้นะก็ ใครว่างก็มาดูนะครับใครไม่ว่างก็ ดูในเน็ตแล้วกันครับเดี๋ยวคนก็ตัดไปลงครับผม แต่ว่าไม่อยากให้พลาดนะครับ อยากให้มาดูของจริงนะเพราะว่า ผม แล้วก็สกายนะครับจะตั้งใจซ้อมให้ดีที่สุดเลย ตอนนี้ก็ กำลังคิดอะไรแบบ โปรเจกต์อะไรต่างๆนะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับในนี้จะเต็มที่นะขอบคุณที่ทำให้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับ อย่าแบบ จริงๆแบบไม่จริงๆอยากให้ดูสดนะครับแบบไม่ได้สนับสนุนให้อยู่บ้านขนาดนั้นครับก็มาดูเถอะครับแบบ เราจะได้ อรรถรสเก็บความทรงจำไปด้วยกันนะครับอันนี้ขอรบกวนนะครับไฟบังคับก็ มาดูในนี้แทนนะครับขอบคุณครับ ขอโทษนะครับขอบังคับนะครับ เอ้นี่เป็นถุงไมเมโลดี้นะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวนี้จะไปละ รู้สึกว่า โอ้ นี่น่ารักนี่น่ารัก นี่เท่อะ อันนี้เป็นแบบ องค์พ่อตัวเล็กเลยน่ารักอุ้ยเป็นแบบโจรสลัด โอ้น่ารักอันนี้น่ารักมากนี่น่ารักอันนี้เดี๋ยวจะหาโอกาสห้อยกระเป๋านะครับขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ นี่มันตัวใหญ่ นี่เป็นชุดสีม่วงนี่ก็น่ารักมากขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณมาก เยอะจริงๆเยอะจริงๆแบบมันเยอะมากจริงๆเนี่ยนี้ไม่สามารถแกะทุกอันให้หมดให้ทุกคนดูได้ถ้าแกะหมดแบบมันใช้เวลานานมากกลัวทุกคนจะเบื่อนะครับ ก็ คุยนิดนึงแล้วกัน แต่นันนี้จะนั่งแกะทุกอย่างนะครับนันนี้จะนั่งแกะดูเองทุกอย่างทั้งหมดนันนี้จะต้องนั่งแกะทุกอย่างทุกอย่างเพราะนันนี้ต้องจัดแจงให้น้องๆมีที่อยู่ จริงๆจริงๆวันนี้ อันนี้ก็ไปทำงานมาก็ไปทำงานกับสกายมาไปทำงานกับสกายมาไปถ่ายรายการรายการหนึ่งมาครับก็สนุกดีครับวันนี้สกายป่วยเสียงไม่มีครับ จริงๆวันนี้สกายเห็นผมเห็นแฟนคลับเขาถามหาอยู่ว่า อันนี้ไป ได้ไปกับสกายไหมแต่ว่าพอดีอันนี้นัดน้องๆตุ๊กตาไว้แล้วก็ เกรงใจด้วยเพราะสกายชวนแล้วแต่ผมก็เกรงใจแบบ กลัวไปแย่งที่นั่งแบบคนอื่นอะไรเงี้ยผมรู้สึก แบบ เขาไม่ได้ชวนเราแบบจริงๆจังๆเราก็เกรงใจ เดี๋ยวเรามาหาน้องมาเคลียร์กับน้องก่อนละกันอะไรเงี้ย เจออีกแล้วเจออันน่ารักอีกแล้ว หุย หุยรุ่นนี้มีตุ้งติ้ง โหรุ่นนี้ใหญ่ไปหน่อยผมว่า อาจจะใส่ไปแล้ว ผมต้องติดตรงนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่ อ๋อนี่ไง เห็นแฟนคลับชอบติดมาหา ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก โอ้รุ่นอันนี้เท่ดีอ่ะ อันนี้เท่ผมชอบ ไว้อย่างนี้แล้วกัน นี่ มีนี่ด้วยนะมีมอนชีชีด้วยครับ ดูหนักซ้ายไปหน่อย ต้องหนักขวา หนักขวา มีเสื้อด้วยนะครับ เสื้อสีชมพูนะครับโอ้ขอบคุณมากครับสุพรีมนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะไว้ใส่นะครับ เสื้อเยอะมากน่ารักมากนี่ก็สีชมพูครับน่ารักมาก ชอบมากครับชอบมาก เยอะเยย เยอะเยยอ่ะอันนี้เจ๋งอันนี้เป็นน้อง My Melody นะครับถือ ชื่อนันนี้ด้วยครับโอ้โหเฟี้ยว เฟี้ยวครับ นี่โอ๊ยผมเพิ่งมานึกได้พูดถึงสกายนะครับ คือ ผมเพิ่งไปเห็นคลิปหนึ่งนะครับก็ ผมคุยบ่นไปเมื่อเช้าละก็ที่สกายไปนั่งดูคลิป อะไรบางอย่างนะครับก็รู้สึกว่า ไม่สนับสนุน <laughs> ไม่สนับสนุนให้กลับไปดูคลิปนะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ โกรธคน ขุดไม่เท่าไหร่อ่ะโกรธคนเอามาลงไม่เท่าไหร่แต่ก็ โกรธไอ้ที่ไปนั่งดูแล้วไปเหมือนไปช่วยกันเผยแพร่อีกนะ มัน สนับสนุนกันในทางที่ผิดนะครับ ก็ตีแขนไปหนึ่งหมัด โอ้ย เอาใหม่ห้ามเอาออกลืมไป ตัวนี้มันเท่ อ่ะผมว่า เปิดอันนี้สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวรีบไปแล้วเดี๋ยวนี้ต้องขอไปเคลียร์น้องๆก่อนน้องๆนั่งจ้องหน้าเต็มเลยตอนนี้ โอ้เป็นกล่องใหญ่อ่ะ อาจจะต้องใช้ อะไรหลายอย่าง นั้นอันนี้ไม่แกะอันนี้แล้วละกันครับเดี๋ยวนี้อ่านข้อความแล้วกันเดี๋ยวนี้ ก่อน5 ทุ่มแล้วกันครับก่อน5 ทุ่มเดี๋ยวนี้จะไป เก็บของต่างๆละไหน ใครอยากพิมพ์อะไรไหมครับ อยากดูอันนี้ไลฟ์สัก10 ชั่วโมงโอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย ให้ผมไลฟ์10 ชั่วโมงเลยเหรอครับเดี๋ยวนี้จะฝึกไลฟ์ให้ถึงนะครับ ก็อยากจะถามว่าเสื้อคอใหม่มาเมื่อไหร่สั่งคอเก่าไม่ทัน เสื้อคอใหม่นะครับก็ ใกล้ๆแล้วครับอีกนิดเดียว นิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆครับตอนนี้อยู่ในช่วงแบบ ผลิตละอยู่ในช่วงผลิตละก็เดี๋ยวนี้มาลองก่อนนะครับก็อันนี้จะทำให้ดีที่สุดนะจะทำให้ทุกคนชอบที่สุดนะครับ เดี๋ยวนี้จะทำให้เต็มที่นะ Spoil fan con หน่อยเหรอครับ spoil fan con ตอนนี้ บอกไม่ได้จริงๆบอกไม่ได้จริง มีนานิสกายแน่นอนครับ ถ้าไม่มีก็ไปผิดคอนแล้วครับ อโศกรถติดมากแล้วอยู่เป็นเพื่อนเราหน่อย เอ้ยเราก่อน โอ้ <laughs> ขอให้ขับรถปลอดภัยนะครับ สาธุ ดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนใครที่จะกลับบ้านนะครับ ก็ กลับบ้านเดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ ใครไม่มีน้ำหอมใช้นะครับ ก็แนะนำเมซองเมเจรานะครับ <laughs> นะครับ ก็อันนี้รู้สึกตื่นเต้นกับของขวัญตรงนี้มาก รู้สึกว้าวมาก คือ ใจก็อยากลงไลฟ์แล้ว เพราะว่าอยากไปอยู่กับน้องๆแล้วครับ อยากไป จัดแจงน้องๆทุกอย่าง ตอนนี้คือน้องนั่งมองหน้าแบบน่ารักมาก ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริง แล้วก็ขอบคุณของขวัญที่ส่งมาให้นันนี้ใน TikTok ด้วยนะครับ พูดถูกแล้ว ส่งของขวัญให้นันนี้ในนี้ด้วยนะครับ ก็ รู้สึกเป็นเกียรติดีใจมากครับ แล้วก็เกรงใจทุกคนจริงๆ แบบ ถ้าแบบทุกคนอยากให้นันนี้ก็จะน้อมรับไว้ครับ แต่ว่าถ้าทุกคน ไม่อยากให้นันนี้ก็จะไม่รับไว้ครับ กินข้าวยังกินแล้วครับนันนี้กินมาแล้ว กินมาแล้วครับ แล้วคุณกินข้าวหรือยังครับ ช่วงนี้เพลงโปรดของคุณคือเพลงอะไร จริงๆอันนี้ฟังหลายเพลงครับ แต่ว่า จำชื่อไม่ค่อยได้ครับจำได้อยู่แค่เพลงไม่ทิ้งกันนะครับ ขอดูน้องๆของนันนี้หน่อยเหรอ มันโอ้โหแบบนันนี้ต้องเดินไปเอาเยอะมากเลยครับนันนี้ต้องเดินไปเอาเยอะมากเลยครับ อันนี้จะได้ไปญี่ปุ่นไหมนะอันนี้ก็ลุ้นอยู่นะ ปีใหม่เที่ยวที่ไหน ปีใหม่นันนี้ กับสกายยังรับงานอยู่นะครับ ก็ใครเป็นลูกค้าอยากจ้างครับนันนี้จะฝึกพูดให้เก่งจะตั้งใจทำงานครับนันนี้สัญญานะครับโอ้วันนี้นันนี้ไลฟ์มาเยอะแล้วนะ เก่งแล้วนะวันนี้ไลฟ์เยอะแล้วก็ ที่ผ่านมาถ้าทำงานใดผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับนันนี้เป็นคนตั้งใจทำงานมากนะ นันนี้เป็นคนตั้งใจทำงานแล้วนันนี้ก็รักการทำงานแล้วก็ พร้อมปรับปรุงแก้ไขเสมอนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ให้การ ตอบรับ ให้การต้อนรับนันนี้ที่ดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เลือกเปิดใจรับนันนี้ไปทำงานนะครับ ก็ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับพอดีเห็นแล้วมันแบบชอบจริงๆขออีกนิดนึงแล้วกัน เห็นแล้วเห็นน้องวางไว้แล้วกลัวน้องน้อยใจอ่ะ อยากเอาน้องมาอยู่ด้วย เดี๋ยวติดคนเดียวเดี๋ยวก็แบบ ไปเถียงกันในใจเราก็ไม่รู้ไงอะไรแบบเนี้ย อ่ะอันนี้จะแก่งไอ้แก่ง อันนี้จะแกะกล่องสุ่มนี้นะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะ นี่ก็เป็นกล่องสุ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้ก็ขอให้ได้ My Melody แล้วกันเปิดเลย เพราะว่านั่งคุยเฉยๆไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่เสร็จครับคืนนี้เดี๋ยวไม่ได้พักผ่อน เฮ้ วันของคุโรมิครับวันนี้ได้น้องคุโรมิตัวที่2แล้วนะครับก็ คุโรมินะครับวันนี้ลืมขอแต่ว่าดีใจครับดีใจได้คุโรมิ ขอบคุณนะ เก็บไว้นอกก่อน คุโรมะ อะไรคามูเตะอะไรครับเนี่ยอยู่ดีขอร้องครับ คารูเมะ ใครมาคารูเมะ คุณสกาย คุณสกายคุณสกายพูดเหรอ คุณสกายพูดคารุเมะ โห ตายไอเนี่ยตาย เรียกชื่อตุ๊กตายังผิด แต่พูดว่าคุณสกูอย่างเงี้ยเห็นไหม จะรู้สึกไงคุณสกาย เดี๋ยวคุยกัน โอ้ยขอโทษครับ แรงไปหน่อย อันต่อไปครับน่ารัก เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักมากอันนี้น่ารักมาก เฮ้ยนี่อันนี้ดีครับอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก น่ารักอันนี้แบบเดี๋ยวตั้งโชว์เลย น่าจะอยู่แถวทีวีขอบคุณมากครับ เก็บไว้ก่อน อ่ะ เราพูดเลยเถิดอีกแล้วเดี๋ยวไหนนี้จะไปจริงๆแล้วไหนนี้ จะต้องไปแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะ ดึกเกินไปเดี๋ยวทุกคนต้องไปนอนหลับฝันดี อยากดูอูเร็วๆจังโหไหนนี้ก็อยากดูแล้วเหมือนกันครับ อันนี้ถอดแว่นกี่โมง โอ้มันอุ๊ยโห อุ้ยเด้งด้วย อันนี้มันเป็นฟิลเตอร์ครับมันถอดไม่ได้ครับแต่ว่าฟิลเตอร์นี้มันออกแนวหล่อครับก็เลยนิดนึงแล้วกัน ฝันดีนะพักผ่อนเยอะๆครับขอบคุณครับฝันดีครับ ฝันดีนะครับฝันดีครับ อยากไปแฟนคอนแต่กลัวกดบัตรไม่ทัน ขอให้กดบัตรทันนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับก็ ฝันดีนะครับขอให้ทุกคน มีความสุขมากนะครับ ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขเยอะๆพักผ่อนเยอะๆขอบคุณ ทุกวันช่วงเวลาที่ผ่านมาขอบคุณทุกๆอย่างที่ support นันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับของขวัญตรงหน้านันนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญใน TikTok วันนี้ด้วยแบบ เกรงใจนะครับเกรงใจมากๆก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณโอ้มีอีกหนึ่งคนบุคคลสำคัญที่ผมรู้สึกว่าไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับผมในใจตอนนี้นะก็ เป็นน้อง <laughs> น้องฮงชิฮงชินะครับก็รู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่งคนที่ตราตรึงอยู่ในใจรู้สึก น้องเขาชอบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แปลกๆแล้วก็ ผมรู้สึกประทับใจน้องหงมากๆรู้สึกประทับใจน้องหงมากตั้งแต่ที่ประเทศเกาหลีนะครับก็ผมจำได้เลยแบบ first impression สำหรับน้องหงกับผมคือ เดินมากับตุ้ยอ่ะมีตุ้ยน่าจะมีตุ้ยมีนัดมีน้องหงแล้วก็เดินเข้ามาคุยแล้วก็บอกว่า ไปคุยกับพี่ส้มก่อนน่าจะไปพูดกับพี่ส้มว่า พี่ส้มครับผมขอคุยกับพี่นันนี้ได้ไหมครับพวกผมไม่กล้าคุยกับพี่นันนี้ผมกลัว ผมก็คิดในใจว่าแบบ จะกลัวทำไมวะ อะไรเงี้ยมันตลกอะครับแล้ววันนั้นก็เดินตามผมกันต้อยต้อยต้อยเลยแบบ เดินตามผมกันต้อยต้อยต้อยน่ารักน่ารักดีครับน่ารักดี ครับก็ขอบคุณน้องๆน้องๆน่ารักมากน้องๆน้องๆวง LYKN เลยนะครับทั้งเลโก้น้องวิลเลียมน่ารักมากตอนเจอกันที่ตึกก็แบบน่ารักน่ารักไม่อยากเล่า detail เยอะครับ แต่ก็ฝากติดตามน้องๆ LYKN ด้วยน่ารักมากจริงๆครับ ผมมีคนหนึ่งก็ แบบ ชอบ ดีทุกคนน้องน้องน่ารักนิสัยดีทุกคนเลยวันนั้นผมทรายอะไรเงี้ย ทรายกำลังทรายโปสการ์ดอะไรเงี้ยน้องๆก็มาให้กำลังใจทั้งวงเลยรู้สึกน่ารัก อันนี้ไปละไม่พูดเยอะละพูดเกินบอกจะไปเป็น10รอบละ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายขอบคุณวันนี้ที่ยอมมาเสียสละนั่งฟัง อันนี้พูดนะครับก็ขอโทษถ้าวันนี้พูดไม่รู้เรื่องแต่ว่าอยากมาไลฟ์เปิดของขวัญให้ทุกคนดูจริงๆเพราะว่าอยากขอบคุณทุกคนหลักๆคืออยากขอบคุณทุกคนนะบ๊ายบายครับ อะไรที่ ไม่ดีไม่ต้องไปตัดลงนะ รู้นะ บ๊ายบายครับฝันดีครับขอบคุณครับ ขอไปเคลียร์น้องๆก่อนนะครับ บ๊ายบาย กดไม่โดน โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว